สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เรามาอยู่กับพี่แอนดรูนะครับโคนิน นะครับผมครับกับรถ
สวัสดีครับ
เจ้านี้เลยครับ Mercedes-Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม สามร้อย ดี นะครับผมเราจะพามาดูดูช่วงล่างว่าวันนี้พี่โคนินเนี่ยก่อนเข้ามาหา CJ Auto โชจุ่งลูกหมากเนี่ยพบกับปัญหาช่วงล่างที่มีเสียงปุ๊บแล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกขับแล้วเอ๊ะรู้สึกแปลกๆเลยนำมาที่ CJ Auto อาจจะสอบถามนะครับว่าอาการก่อนเข้ามาเนี่ยมันพบอาการยังไงบ้างครับผม
ครับก็เจ้า ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม คันนี้ของพี่เนี่ยก็คือเป็นรถที่พี่เก็บสะสมนะครับแล้วก็
อืม
พอได้รถมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่ารถคันนี้มันเดิมเดิมสนิทเลยเพราะว่าถ้านับแล้วน่าจะเกือบ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับคันนี้ที่ไม่ได้ถูกการดูแลแล้วก็
อืม
maintenance แล้วก็พี่เองก็มาขับแล้วเราเนี่ยเป็นคนที่ขับใช้ในชีวิตจริงซึ่งความปลอดภัยมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพี่เพราะพี่เองก็ต้องมีงานอื่นที่ต้องทำเพราะฉะนั้นก็เลยขับไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ย
อืม
ช่วงล่างเนี่ยมันเวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะมีเสียงกึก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 ตอนที่เราเลี้ยว
อืม อ่าครับ
เราก็แล้วเราแล้วแล้วแล้วเราไม่รู้ว่ามันคือจุดไหนนะครับแล้วก็เลยพี่ก็รู้สึกว่าเออเนี่ยทาง CJ Auto โชจุงเนี่ยก็คือว่าอยู่ใกล้บ้านพี่ด้วยนะครับพี่ก็เลยว่าเออเห็นที่นี่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเอาให้เข้ามาเช็คดูก่อนว่ารถเป็นอะไร
อืม
ครับ
อืมเดี๋ยวไปดูภาพช่วงล่างก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปปึ๊บแล้วว่าแล้วลูกหมากทำอะไรไปบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นคันชักปีกนกหรือว่าบูชต่างๆเนี่ย CJ Auto ก็ยินดีดูแลบริการอย่างเต็มที่เลยครับผมเดี๋ยวไปดูข้างในกันก่อน
ได้เลย
มันจะเป็นส่วนด้านหน้านะครับ
ใช่
ครับก็มาดูส่วนตรงนี้ครับลูกหมากที่เราได้มีการซ่อมไปไม่ว่าจะเป็นลูกหมากในส่วนของลูกหมากปีกนกครับบูชต่างๆแล้วก็ในส่วนของลูกหมากที่เป็นส่วนของ
อืม ครับ อ๋อ
คันชักต่างๆแล้ว
อันนี้ก็คือ ก็คือในส่วนที่พี่บอกไว้ว่ามันเวลาเลี้ยวแล้วมันดังกึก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 ใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อคือตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่มันมีผลมาหลายๆจุดไม่ว่าจะเป็นบูชที่เสียหรือว่าลูกหมากที่เสื่อมสภาพอะครับมันก็มีมีส่วน
ครับ อ่าอันไหนในนี่คือลูกหมากใช่ไหม
ใช่ลูกหมากปีกนกก็อยู่ตรงนี้ครับอันนี้เป็นคอม้าต่างๆแล้วบูชปีกนกใหญ่ก็จะอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่ อ๋อ อ๋อครับ
ใช่ครับก็จะมีมันมีผลเอฟเฟกต์
อ๋อทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมดเนาะจริงๆบางทีมันไม่ได้เป็นจุดใดจุดหนึ่ง
ใช่ครับผมมี ใช่บางทีหรือว่าจุดใดจุดหนึ่งเสียเนี่ยแล้วเราเราไม่รู้แล้วเราปล่อยไว้นานๆมันก็อาจจะลามไปถึงจุดอื่นๆที่มันได้รับเอฟเฟกต์จากจุดนี้ไปก็จะไม่
ครับ อ่า แล้วนี่อะไรครับ
เนี่ยน่าจะเป็น เพลาหรือเปล่า
ตัวเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับที่มีเปลี่ยนใหม่ไป
อ๋อแจ๋วเลยอ่ะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นช่วงล่างด้านหน้าที่เรามีดูแลบริการให้กับช่วงล่างของรถพี่แอนดรูนะครับ
ครับ
ใช่จุดนี้
คราวนี้ก็จะไม่ดังกึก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 แล้วตอนเลี้ยว
ไม่ครับไม่ไม่ดังครับผม
เออนะฮะสำหรับใครที่ รถมีอาการแบบนี้นะครับไม่ต้องตกใจจริงๆเข้ามาเข้ามาเช็คก่อนตรวจก่อนให้เขาเช็คก่อนว่าอะไรเป็นอะไรบ้างเพราะอย่างที่พี่เข้ามาเนี่ยเขาก็เช็คให้พี่ก่อน
เข้ามาดูได้ตรวจเช็คได้ครับผม ถูกต้องครับ
แล้วก็เขาก็จะไลน์บอกพี่อีกทีว่าเอ้ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเออเปลี่ยนไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเออดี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 
ถูกต้องครับผม ใช่ครับผม
ดีมาก
ใช่เพราะเราก็มีบริการควบคุมแทบจะเกือบทั่วกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นพระรามสี่พระรามสองรามอินทรา
ครับ อ่า
บางนา
อ่า
รามคำแหงแล้วก็บางพลัดครับ
ครับต่างจังหวัดมีไหม
สาม ต่างจังหวัดตอนนี้มีโปรเจกต์ที่ในอนาคตเปิดใช่ครับผม
กำลังจะไปใช่ไหมโอ้แจ๋วเลยครับเพราะพี่เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดกันเยอะ
ยินดีเลยครับพี่
เดี๋ยวทีถ้าเขาถามเข้ามาจะได้บอกเขาถูก
ได้ยินดีแล้วก็มีบริการรับประกันหกเดือน หนึ่งหมื่นกิโลเมตร
อืม ครับ
ได้ครับเราก็หลังมีบริการหลังการซ่อมก็คือหากมีปัญหาก็สามารถกลับเข้ามาที่เราได้เลยยินดีเลย
อ๋อก็ถ้าขับออกไปแล้วยังรู้สึกว่าเออยังไม่พอใจในสิ่งที่เราต้องการก็คือกลับเข้ามาเช็คอีกได้
มันยังใช่ ใช่ ใช่ครับยินดีได้
โอ้แจ๋วเลยครับ
ใช่ครับเบื้องต้นก็ ลักษณะไหนครับกับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม สามร้อย ดี ครับของพี่แอนดรู
โจ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปพบกับอีเวนต์ตามมอเตอร์สปอร์ตกับพี่แอนดรูได้ติดตามช่องทางไหนบ้างครับผม
ได้ครับ ก็ สำหรับปีนี้นะครับก็ยังคงแข่งขันกับ Isuzu One Make Race นะครับ หนึ่งจุดเก้า ในรายการ Toyo Chapter Racing Car Thailand นะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการนั่นคือ
อืม
พี ที Racing Series ในรุ่นของสยาม
อืม
ที ที ครับ
อืมแล้วติดตามก็ได้ครับปีนี้ครับกับการแข่งขันประมาณของพี่แอนดรูครับแล้ววันนี้ผมขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่เขามาใช้บริการ
ฝากด้วยครับ ครับผมแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ
CJ Auto โชจุ่งลูกหมากครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่